ชีวิตหลังความตายใช่ไหม
ครับ
พิสูจน์ได้นะพุทธศาสนาเนี่ย ไอ้พวกที่มันว่าว่ากันนะ ถ้ามันพิสูจน์ได้มันไม่ว่ากันหรอก ถ้ามันเชื่อจริงๆนะไม่ว่ากันหรอก เพราะมันเป็นกรรมไง
ครับ
<laughs> คุณไปว่าใครคือคุณมีผูกกรรมไว้กับเขาอะการข้างหน้าเจอกันไหมเอา
อืม
เจอทำไมไม่จะไม่เจอพบทั้งสามแล้วจะไปไหนท่านบอก
ครับ เอาสมมุติว่าจิตวิญญาณที่มันพัฒนาแล้วเนี่ยหลวงตาเช่นว่าฝึกชาตินี้แล้วมันพัฒนาไปแล้วเนี่ย เรามาเกิดใหม่ภพชาติต่อไปเนี่ยครับ
โอ้ย โอ้ มันรู้เลยอ่ะยิ่งเกิดเลยยิ่งรู้เลย เกิดปั๊บมันรู้เลยอดีตอดีตต่อปัจจุบันเลย
อ๋อ
ไม่เห็นนะเด็กบางคนเนี่ย
ครับ
พอเกิดปั๊บสวดมนต์ได้เลยอ่ะ สองสามปีอ่ะ
อืม
<laughs> มันสวดมาจากไหนจากท้องเหรอ
<laughs>
<laughs> มันเกิดมามันก็สวดมนต์ได้เลยเอา
ครับ
มันไปเรียนมาจากไหนอ่ะ
อืม
มันก็อยู่อดีตของเขาแหละที่เขาบันทึกไว้
ครับ
คือกรรมที่มนุษย์ทำไว้เนี่ยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย ทำกรรมอะไรไว้ก็อยู่ตรงนั้นแหละใช่ไหมล่ะ <laughs> เอาไปไม่ได้ แต่จิตเนี่ยเป็นตัวบันทึกแค่นั้นเองเวลาเรานึกมันก็มา เด็กมันสวด มันเป็นนักบวชมันสวดนะ
ครับ
มันก็บันทึกไว้อะ <laughs> มันไม่ไปค้างเป็นเทวดาหรือพรหมที่ไหน พอมันตายมันก็เข้าท้องอ่ะ
อ่า
พอเกิดมามันระลึกรู้ได้ไวแล้ว
ครับ
ยิ่งไปเจอพระเห็นเขาสวดเนี่ยไปนั่งสวดเขาก็สวดได้เลยไง
อืม
ครั้งเดียวนั่นแหละ
มันใหม่ๆเชื้อยังร้อนๆอยู่นะ
ถูกพอนี่สังคมบีบ บีบไปแล้วนะในอนาคตมันโตแล้วไปฮะ
อ๋อถ้าหลุดก็คือหลุดเหมือนกันนะ
หลุดนะ
ถึงเชื้อเก่าจะแน่นแค่ไหน
หลุดฮะ
โอ้โห
สังคมเนี่ย
หลุดไปก่อน
<laughs> หลุด
อ่า
หลุดเยอะเลยที่ที่ทำอะ
<laughs>
ตอนเด็กๆโอ้โหสวดมนต์เทศด้วยนะ
โอ้โหทั้งสวดทั้งเทศน์ทั้งเห็นผีทั้งเห็นนรกสวรรค์
ใช่ ถูกเลย
แต่ก็ไปอยู่ดี
ไปฮะ
แล้ว อะไรที่จะทำให้เขากลับเข้ามาได้ครับนะ
ทุกข์ ผิดหวัง
โดนแฟนทิ้ง
ป่วย
อ๋อ
จะเริ่มกลับมาแล้ว
อ่า
หรือไม่ก็แก่
ครับคิดถึงหลวงตาจังเลยไม่น่าออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอาแก่แล้ว พอแก่แล้วเนี่ยมันก็จะรู้แล้วกูตายแน่นอนนะ
ครับ อืม
หรือไม่ก็ป่วยอ่ะ
ครับ
มันก็จะนึกถึงแล้ว
หรือเขาต้องออกไปเสวยเศษกรรมของเขาบ้างนะหลวงตา
นี่แหละคือสายใยแห่งกรรม
ครับ
ทั้งโลกและธรรมมันยาวนานแค่ไหน
ครับ
เหมือนคนป่วยละทุกบางคนป่วยเหมือนกันเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่กี่เดือนมันหาย
อืม ครับ
ทำกรรมคล้ายๆกันอ่ะ
ป่วยเหมือนไม่ป่วยนะครับ
เออเพราะสายใยมันมีน้อย มันทำน้อยอย่างปาณาติบาตนะมันทำไม่ทำทำไม่ทำ
ครับ
นานๆทำทีไอ้บางคนเนี่ยทำทุกวันทุกวันทุกวันนะ ในอนาคตต่างกันไหมสายใยต่างกันไหม
อ๋อ
ระยะเวลาของกรรม
ครับ ที่หลวงปู่บอกหลวงตาปานาเยอะอย่างเงี้ย
ใช่
แต่หลวงตาก็ไม่เห็นป่วยอะไรมากมายนะครับ
โอ้โหท่านแก้ไขจะอยู่กับท่านแล้ว
ครับ
หลวงตาสร้างพระอยู่กับท่านนะเวลาสวด มนต์ข้างในท่านแผ่ท่านปรับให้
โอ้
ทุกวันนี้ยังปรับอยู่นะ
ครับ
ปรับขึ้นวิญญาณที่เราเคย มีอันตรายต่อกันนะเคยฆ่าเคยอะไรกันไว้ปรับบางทีมันอยู่ข้างล่างมันยังไม่ขึ้นมา
ครับ
ตอนนี้หลวงตาฝึกคนไว้ปรับ
อ่า
ฝึกคนไว้ปรับ คือมันมันต้องเกี่ยวข้องกับมันด้วยอะ เกี่ยวข้องกับหลวงตาเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อไง
อืม
เออต้องบอกมึงเกี่ยวข้องกันเอาไว้มึงต้องฝึกอะ
เออต้องช่วยกันนะ
เวลา
<laughs> อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันสมรู้ร่วมคิดเหมือนกัน
เออ มึงต้องสวดมนต์เนี่ยมึงต้องฝึกนะเว้ย มึงต้องอธิษฐานกับหลวงปู่เลย
ครับ
หลวงปู่มันขึ้นมาเมื่อไหร่ ให้หนูสัมผัสได้แล้วอย่าไปปล่อยมัน
อ่า
ประมาณนั่นแหละ คือล้างกับล้างล้างกันเลยนะ ไม่ให้มีสายใยแห่งกรรมไม่ดีในอนาคตเนี่ย
ครับ ไม่งั้นถ้ามันขึ้นมามันตามหาเรามันเล่นเราแน่เลย
โอ้ถ้ามันเจอมันเล่นแน่นะ
ครับ
นี่ขนาดนี้ยังไม่หมดแล้ว
แสดงว่าโจทย์เยอะครับ
อยู่ข้างล่างก็เยอะ จะอยู่ข้างบนไม่มีปัญหาอะไรหรอก
อ๋อเขาไม่ถือสาอะไรแล้วนะครับ
ไม่ฮะอโหสิกรรมกันนะ เพราะภพวิญญาณข้างบนมัน รู้เขารู้ แต่ข้างล่างเนี่ย
อืม
มันยังมีความทุกข์อยู่
ครับ
ความสุขแม้แต่นิดก็ยังไม่มี
อ่าแล้วถ้าเขาบอกว่าอย่างหนูเนี่ยหนูไม่รู้ว่าหนูมีอริมาเยอะแค่ไหนแล้วถ้าเกิดหนูอยากทำบ้างอยากล้างบ้างเนี่ย มันทำยังไงฮะ
หนูก็ทำบุญไปแผ่ไป
ครับ
แผ่บ่อยๆขณะที่สวดเนี่ยนะ ใครที่เกี่ยวข้องกับหนูนะในอดีตเนี่ยที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร บิดามารดาหมู่ญาติผู้ผูกพัน <laughs> ทั้งดีหรือไม่ดีเนี่ยมาเอาบุญ มาเอามาเอาบุญ บุญที่ข้าพเจ้า บริกรรมเนี่ย คือนำมาเนี่ย ไม่ใช่บุญเรานะ
ครับ
บุญที่เราสวดเนี่ย
อืม
เราสวดมนต์จักรพรรดิจักรพรรดิก็มาที่เรา
ครับ
หลวงปู่ก็มาที่เรา บุญเรานิดๆหน่อยๆก็มาที่เราไง ก็แผ่
อ๋อ